สวัสดีท่านกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ARK ครับผม เล็กๆนะครับผม อาจจะมีเสียงเพลงนิดนึงนะครับผมที่ผมเป็นคนเปิดนะ แล้วก็ห่างหายไปนานเลยสำหรับเกม ARK นะครับผมก็ไปฟาร์มมาแล้วก็ อาจเปลี่ยน map นะครับผมเพราะว่า เล่นไม่ได้ครับผมตายหลายรอบเกินนะครับผม ก็เลยเปลี่ยน map ใหม่มาเล่น map นี้ครับผม ก็ได้ดีโลมาเยอะเลยครับผม ก็ นะครับผม ดีโลนี่ก็เยอะมากครับผม โอเคนะครับผมผมก็อัพดีโลเสร็จแล้วอาจจะมีเสียงพี่ผมนะครับผม อาจจะมีเสียงพี่ผมนะครับผมก็เอ้ย ต้องอัพอีกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเน้นเอ่อ เน้น speed แล้วกันนะครับผม speed กับเลือด เน้น damage มากนะครับผม แล้วก็เอ่อ เอ่อไม่ค่อยมีดีโลให้จับนะครับผมผมก็เลย เอาเนื้อไป ย่างแดดเดียวหมดแล้วครับผม ผมก็เลยเอาเนื้อไปย่างแดดเดียวหมดแล้วนะครับผม นี่ ย่างแดดเดียว เอามาครับผม แม่ ผมก็ตอนนี้ผมก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับผม นี่น้ำหนักก็จะเต็มแล้วครับผมก็ เจอครับผม ไม่ได้ลงคลิปนานมาเลยครับผม คือไม่ได้ลงคลิปนาน นานมากเลยครับผม แล้วก็ไปฟาร์มนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมากครับผม ไม่ค่อยมีคนติดตามเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับผม แล้วผมก็เป็นเกมเมอร์หน้าใหม่ครับก็ไม่ค่อยมีคนมารู้จัก ครับผม และยิ่งด้วยผมเด็กอยู่ด้วยครับผม ผมฝัน
เพลงที่น้องเศร้า
แล้วก็
เพลงที่น้องไม่เศร้าให้ได้
แล้วพี่ผมก็ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ครับผม อืออือตัดไม้ครับผม เออที่จริงผมเกิดที่เกาะนั้นนะครับผม เออแล้วก็เกาะนั้นเป็นเกาะเกิดผมนะครับผมผมก็เลยว่ายน้ำข้ามฝั่งมาเกาะนี้นะครับผม เออแล้วก็ไม่มีปลาปิรันย่านะครับผมเพราะผมจะกลับไปเอาดีโลนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็ตอนปลาปิรันย่า งับหนึ่งตัวนะครับผม อาจจะมีเสียงเอ่อ อาจจะมีเสียงโฆษณาอาจจะมีเสียงเพลงนะครับผมที่ผมเป็นคนเปิด ครับผม ครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างบ้านนะครับผมก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม ก็หลับนะครับผม วักฟี่วักฟี่นะครับผม เนี่ยโอเคนะครับผมกินน้ำนะครับผม กินน้ำมากินเดี๋ยวกินน้ำผมก็เลือดเอ๊ะผมยังเลือดไม่ลด ไม่ขีดครับ กินข้าวครับผม ข้าวกินข้าวครับผม ไม่มืดแล้วครับผม นอนดีกว่าครับผม มืดเลยนะครับผมหลับไป ผมก็หลับต่อครับผม ดอกวี่คอวีครับผม อ่าจะเลยนะครับผม แล้วก็ ตื่นมาต้องกินนะครับผมอย่างแรกเลย ก็ไม่มีไม่ค่อยมีเนื้อให้กินนะครับผม ก็ต้องไปล่าไข่ล่าไข่ล่าไข่ โดโด้ครับผม ตอนนี้โดโด้เออน่าจะสูญพันธุ์ หายหัวไปไหนไม่รู้ครับผม เออหายหัวไปไหนนะครับผมไม่รู้โดโด้หายหัวไปไหนนะครับผม ก็เป็นว่า ผม รู้สึกผมจะไปไหนครับผม แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ผมก็กำลัง หาโดโด้นะครับผมเพราะว่าผมมีแค่พาราโซไม่ได้ นะครับผมเพราะว่าผมยังเอ็มพาราโซไม่ทันนะครับผม ถ้าผมอ่านศัพท์ผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมาเล่นเกมนี้ก็เรื่องจากผมเอิด เรียนรู้แล้วก็ผมก็รู้ไดโนเสาร์ค่อนข้างหลายชนิดนะครับผม อันนั้นก็โอวิลัปเตอร์นะครับผมผมจะไปฆ่ามัน ครับผม วูเลือดเยอะด้วยนะครับผม มานี้เลยครับผม มานี้ มานี้ เจ้าจอมขโมยไข่กิน นะครับผม เอาล่ะครับผม เออผมว่าผมน่าจะไม่ล่ามันทันนะครับผม ผมมีหอกครับผมแต่ผมจะไม่ใช้หอกปลาอย่างแน่นอนครับผม เพราะผมไม่เก่งเอ่อระยะไกลนะครับผม ผมจะเก่งระยะใกล้มากกว่านะครับผม ยกเว้นแต่ผมจะเจอเอ่อตัวที่มันติดหินนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็เจอฝูงของปี้นะครับผม ฝูงของปีนะครับผม ผมเคยเจอตัวเลือดน้อยนะครับผม ฆ่ามันไปแล้วนะครับ ร้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกตัวเนี้ยตัวเนี้ย ยังไงก็ต้องตายครับผม จ่าฝูงเยอะอะ ตายจ่าฝูงตาย ต้องตาย ตายครับผม ไม่ใช่ผมตาย ตายครับผม ทำแหละเลยนะครับผม ตึ๊บ นี่ครับ อาจจะมีเสียงที่ผมเปิดหนังนะครับผม ก็อย่าเอะใจอะไรเลยนะครับผม โอเคนะครับผมผมก็ แค่ฝูงซอมบี้ไปได้แล้วนะครับผม แต่มันทำไมผมไม่จับอย่างนั้นเหรอผมไม่มีเนื้อน่องครับผม ไม่มีเนื้อน่องเลยครับผม ก็เลย เอ่อ ผมก็เลย ที่ผมหาไปเจอ โอเคครับผมผมจะไปเกาะ ที่มีโดโดนนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นเกาะคาโน่หรือเปล่าครับผม ผมจะว่ายน้ำไป ผมไม่สนนะว่าจะมีมีแล้ว เจอ ไปดีกว่าครับผม ว่า โอเคได้ครับผม โอเคครับผม อืม เออ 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 น่าจะไม่ได้ครับผม จะไม่ไปที่จะไม่ไปที่ โอเคนะครับผมผมก็เออ เล็กนะครับผม ทำการฆ่าโดโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เออเออ ก็เอาเป็นว่าผมเออมันหายไปแล้วกันนะครับผม ผมไม่ได้เข้ามาเลยจริงๆครับผม ที่มันเออหายไปนะครับผม แล้วก็ผมก็ จะอัพยา เอ่อ เอาเป็นว่า ถ้าผมใจยังไม่ เออผมอัพ แล้วกันนะครับผม เวลาเจอนักล่านะครับผมผมจะได้ ทันนะครับผมหนึ่งจังหวะนี้นะครับผม มีเออจระเข้ได้กินผมนะครับผม ก็ต้องวิ่งนะครับผม มันไม่ค่อยเปิดภัยเลยอะครับผม เกาะเก่าผม เกาะเก่าที่ผมอยู่ปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผม ไม่เป็นไรผมสร้างมาแล้วนะครับผมก็ต้องอยู่ครับผม งั้นก็มันจะเป็นเอ่อ สิ่งที่เอ่อ บันทึกไว้นะครับผม แล้วผมก็จะทำการเออ โย เออทุกคนเออผมจะเอากระบองไปตบหน้ามันนะครับผม เพื่อทำการจับนะครับผม จับมาเลี้ยงนะครับผมปีโลที่บ้านผมมีแค่ห้าตัวนะครับผม จับนะครับผมจับทีเลยนะครับผม ตบหน้าตบหน้าจนสลบเลยครับผมแล้วผมก็จะ แล้วผมก็ได้ทำการตกซ้ำเติมไปด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วมันก็ใกล้ๆบ้านผมด้วยนะครับผมก็ทีนี้ก็ จับไปอย่างสบายเลยนะครับผม แล้วผมก็ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมผมก็ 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 ทำการฆ่านะครับผม เพื่อเอาให้สัตว์เลี้ยงนะครับผมกินนะครับผมผม อย่างนั้นนะครับการกินเนี่ย ผมเลยชีวิตนี่กินเก่งจนอ้วนแล้วนะครับผม แล้วก็ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็จะ โอเคนะครับผม กิโลกิโลนั้นเป็นกิโลที่ผมจับนะครับผม ใช่ไหมใช่ไหมนะครับผมอ๋อใช่นะครับผม นี่ครับผม นี่กิโลที่ผมจับนะครับผม เอ่อตอนนี้ยังไม่คิดชื่อนะครับผม ตามมาครับผมกิโล นะครับผมก็เอ่อขอลาแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ไปเลยครับผม